เจงกิสข่าน จากเด็กเร่ร่อน สู่จักรพรรดินักรบผู้เขย่าโลก หากจะมีใครสักคนที่ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย ชื่อของเจงกิสข่านคงต้องอยู่ในลิสต์อันดับต้นๆของประวัติศาสตร์โลก ไม่ใช่เพราะเขาเกิดมาบนกองทองคำหรือสืบเชื้อสายราชวงศ์ใด ๆ แต่เพราะเขาเกิดมาแทบไม่มีอะไรเลย แต่กลับเปลี่ยนโลกด้วยพลังอันน่าทึ่ง เรื่องราวเริ่มต้นในทุ่งหญ้ามองโกเลียอันกว้างใหญ่เมื่อปีคศ 1162 เตมูจิน เด็กชายที่เกิดในเผ่าบอจิกิน ครอบครัวของเขาเป็นเพียงชนเผ่าเล็กๆ ในดินแดนที่ไม่มีการรวมศูนย์อำนาจ ชีวิตที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย กลับพลิกผันเมื่อพ่อของเขาเยสุไกถูกวางยาพิษตายโดยศัตรูของเผ่า เด็กชายเตมูจินในวัยเพียง 9 ขวบ ต้องกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวแบบไม่ทันตั้งตัว ครอบครัวถูกขับไล่ออกจากเผ่า ตัวเองถูกทอดทิ้งให้ลำพังในป่าเขา โดยไม่มีอาหาร ไม่มีที่พัก และไม่มีใครให้พึ่งพา เตมูจินและครอบครัวต้องใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดทุกวัน ล่าสัตว์ กินรากไม้ ยอมอดทนทุกอย่างเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อ คนอื่นเรียนรู้ที่จะเป็นผู้นำจากครูหรือประสบการณ์ แต่เตมูจินเรียนรู้จากความเจ็บปวดและการทรยศ เตมูจินไม่ได้เติบโตมาในร่มเงาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกองทัพยิ่งใหญ่ เขาเติบโตจากการถูกทรยศ ถูกไล่ล่า และถูกจับเป็นทาส ในช่วงวัยรุ่น เขาเคยถูกจับโดยเผ่าไทจิอุด และถูกล่ามโซ่รอวันประหาร แต่เขาหนีรอดมาได้ด้วยความเฉลียวฉลาดและความกล้าเกินวัย ประสบการณ์เหล่านี้สอนเขาให้ไม่ไว้วางใจใครง่ายๆ และให้รู้ว่าพลังจริงๆ มาจากความภักดีและระเบียบวินัย เขาค่อยๆ สร้างพันธมิตรกับชนเผ่าเล็กๆ ที่ถูกกดขี่ เขาเริ่มสร้างชื่อเสียงในฐานะผู้นำที่ยุติธรรมและกล้าหาญ พร้อมกับได้ภรรยาคู่ชีวิตชื่อโบเต ผู้มีบทบาทสำคัญในชีวิตเขา เมื่อเตมูจินมีอายุประมาณ 40 ปี เขาได้รวมชนเผ่ามองโกได้เกือบทั้งหมด ซึ่งแต่เดิมต่างก็รบกันเอง แย่งชิงพื้นที่และทรัพยากรอย่างไร้ระเบียบ แต่เขาเปลี่ยนทุกอย่าง ปีคศ 1206 หลังจากชนะศึกสำคัญกับชนเผ่าต่างๆ เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเจงกิสข่าน หรือข่านผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิมองโก เขาไม่ได้ปกครองแค่ด้วยดาบ แต่สร้างระบบยาซา หรือกฎหมายมองโกที่กำหนดบทลงโทษแบบเท่าเทียม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขุนพลหรือชาวนา ถ้าทำผิดก็ต้องรับโทษ เขาเปลี่ยนชนเผ่าที่แตกแยกให้กลายเป็นกองทัพที่เดินพร้อมกันดั่งลมหายใจเดียว หลังรวมอำนาจในแผ่นดินเกิด เจงกิสข่านเริ่มขยายอาณาเขตด้วยกลยุทธ์อันแยบยล เขาบุกจีนตอนเหนือในราชวงศ์จิน ด้วยกองทัพที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกยุคนั้น ต่อด้วยการตีเอเชียกลาง เปอร์เซีย อัฟกานิสถาน รัสเซีย และยูเครน สิ่งที่ทำให้กองทัพเขาน่ากลัวไม่ใช่แค่ความดุร้าย แต่คือการวางแผนล่วงหน้า การใช้ข่าวกรอง และการสร้างความหวาดกลัวทางจิตวิทยา เขาสั่งสร้างระบบ ยาม หรือหน่วยไปรษณีย์เร็วพิเศษ ที่ส่งสารได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตรใน 1 วัน ข้อมูลเดินทางไวกว่าใครในโลก ยุคก่อนมีอินเทอร์เน็ต แต่เจงกิสข่านมีระบบข้อมูลกลาง เจงกิสข่านไม่ได้ทำแค่การรบ เขาสร้างระบบภาษี การค้า และเปิดเส้นทางสายไหมให้ปลอดภัยอีกครั้ง การเดินทางระหว่างยุโรปกับจีนกลับมารุ่งเรือง เพราะพ่อค้ารู้ว่าถ้าอยู่ใต้การปกครองของเขาจะปลอดภัยและไม่ถูกปล้น เขายังส่งผู้แทนไปศึกษาอารยธรรมอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นจีน อาหรับ หรือเปอร์เซีย แล้วนำกลับมาปรับใช้ในจักรวรรดิมองโกล เช่น การใช้หมึกพิมพ์ กระดาษ ระบบราชการ และบัญชี เขาคือคนที่เข้าใจว่า โลกไม่ได้รอดด้วยคมดาบอย่างเดียว แต่ต้องมีระเบียบและความรู้ ปีคศ 1227 เจงกิสข่านเสียชีวิต ท่ามกลางความลึกลับ บ้างว่าเขาตกม้าตาย บ้างว่าโดนลอบสังหาร ไม่มีใครรู้แน่ชัด และไม่มีใครรู้ว่าหลุมศพเขาอยู่ที่ไหน สิ่งที่แน่ชัดคือ เขาทิ้งจักรวรรดิขนาดใหญ่กว่าทวีปยุโรปให้ลูกหลาน และทิ้งระบบปกครองที่มีรากฐานมั่นคงไปทั่วทวีป และแม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ นักพันธุกรรมพบว่าผู้ชายกว่า 16 ล้านคนในเอเชียกลาง มี DNA คล้ายกับเจงกิสข่าน ราวกับว่าเขายังมีชีวิตอยู่ผ่านสายเลือดของมนุษย์ยุคใหม่ เจงกิสข่านคือเครื่องพิสูจน์ว่า ต้นกำเนิดไม่ได้กำหนดจุดจบ เขาเกิดจากศูนย์ เติบโตในความโหดร้าย แต่ด้วยมันสมองจิตวิญญาณนักสู้ และการวางระบบอย่างชาญฉลาด เขาได้กลายเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ไม่ใช่แค่ผู้นำกองทัพ แต่คือนักปฏิวัติระบบโลกที่ยังมีอิทธิพลหลงเหลืออยู่ แม้ในศตวรรษที่ 21